เออ ลงมือเอ๊ะเอ๊ะตรงตรง
ตอนนี้แม่ปอยมาหาน้องแล้ว น้องไหมทองอู้มีความสุขหลาย มีความสุขหลายแม่ปอยหาเห็บให้ ทั้งกัดเขาทั้งหยอกเขา เอออีหลามีความสุขติลูก อีหลามีความสุขแล้ว รอแม่ปอยอยู่หน้าห้อง แม่ปอยมาแล้ว เนาะ แม่ปอยมาแล้วอีหลามีความสุขเอากอดเขา
อ่ะกอดแขน
<laughs> กอดแขนเขาเขาหาเห็บให้ก็กัดเขากัดหยอกเนาะความความอบอุ่นของเขา
โอ้โห ดูตูดเนี่ย
ได้กัดได้หยอกเขาไม่เขาไม่มีน้องหมา ที่เป็นเพื่อนปกติแล้วหมาก็จะหยอกกันใช่ไหมคะก็จะกัดกันเล่น ด
มีตูดเต็มูเลยเนี่ยดูสิ เนี่ย
เขา ไม่มีเพื่อนหมาเล่นด้วยเลยนะคะความจริงแล้วปกติหมาน้อยเขาก็จะได้เล่นกันจะได้ไล่หยอกกันจะได้อะไรกัน มีแบบมีเพื่อนบ้านเนาะเมื่อก่อนนี้ก็จะมี ถ้าเราไม่มีรั้วแบบนี้หมาก็จะวิ่งไปเล่นด้วยกันหมาเพื่อนบ้านก็จะมีแบบนี้แล้วก็จะเล่นหรือไม่ก็เราก็เลี้ยงหลายตัวเองเหมือนเมื่อก่อนที่ป้าก็เลี้ยงน้องเอ่ออินดี้น้องคอฟฟี่น้องมินนี่นะคะก็ก็อยู่ด้วยกันมีความสุขเล่น มาทางฝั่งนี้ก็จะเห็นยอด อีกนะคะเพราะว่าป้าก็ตัดแต่งเหมือนกัน อันนี้เป็นต้นเดิมนะคะเป็นต้นเก่าถ้าออกมาก็ ก็จะเยอะเหมือนกันนะคะก็จะมีหลายยอดเพราะว่ามันมีหลายกิ่ง มีหลายกิ่งหลาย แขนงหลายกิ่งนะคะที่ออกมา พอตัดเอาไว้เวลาแตกยอดออกมายอดก็จะดก ก็คงจะงามเหมือน กลุ่มใหม่นั้นนะคะ นี่ป้าให้ดูตรงนี้ชัดๆนะคะ กิ่งเดียวจะแตกยอด หลายยอดมากเลยค่ะ เนี่ยจะได้หลายยอดมากเลยนะคะเนี่ย พาเลาะมาดู ทางนี้อีกนะคะพอดีวันนั้นคุณลุง เก็บ ดึงหญ้านะคะดึงหญ้าออกไว้ แล้วก็กวาดใบไม้ออกไว้แต่เก็บไม่ทันนะคะ เก็บไม่ทัน มันมันมืดก่อนวันนั้นแล้วเราก็ไปทำงานต่อ เมื่อวานนี้คุณลุงตั้งใจว่าจะเก็บแต่ว่า ฝนก็ตกตอนบ่ายนะคะ ตอนตอนบ่ายไปหาค่ำนี่แหละเนาะ พอเราเสร็จจากงานเมื่อวานนี้ตั้งใจว่าจะเก็บ ก็ไม่ได้เก็บนะคะเก็บไม่ทันฝนก็เลยตกมาก่อนวันนี้คุณลุงก็เลยมาเก็บนะคะ เก็บหญ้าเก็บใบไม้ที่กวาดเอาไว้ที่ตัดเอาไว้นะคะที่ตัดแต่งกลุ่มต้นชาดัดนี้แหละนะคะไว้ วันนี้ได้เก็บสักทีนะคะ ความจริงท้องฟ้ามันก็มืดมืดเหมือนกันเลยนะคะ ท้องฟ้ามันก็มืดมืดอยู่เหมือนกัน มันเหมือนฝนจะตกด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันยังไม่ตกก็รีบเก็บก่อนนะคะ คุณลุงก็รีบเก็บ หญ้าเหล่านี้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่เก็บออกไม่กวาดออกสนามหญ้าตรงนี้มันก็จะเน่า เอ่อลงไป เวลาหญ้าเกิดมาก็จะไม่สวยอีกนะคะ สำหรับสนามหญ้าต้องกวาดออกนะคะ แต่เป็น สนามหลังบ้าน เป็นหลังบ้านที่เอ่อ ไม่ใช่สนามหญ้าที่เราจะใช้เป็นที่พักผ่อน เราค่อยให้มันเน่าลงไป ตามฤดูกาลของมันนะคะ เวลาฝนตกมาหญ้าก็จะเปื่อยก็จะเน่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องเก็บนะคะ เพราะว่าแถวๆนี้เป็นที่ที่เราพักผ่อนนะคะ น้องไหมทอง น้องไหมทองวิ่งเล่นสนุกเลยนะคะ ไหมทองก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไป น้องไหมทองก็วิ่งไปวิ่งมา น้องจะนอนเปลไหม ไหมทองจะนอนเปลไหมคะ น้องไหมทองจะนอนเปลไหมเนี่ย มองเปลนั่นจะนอนเปลเหรอคะ ตาอีอีหลานน่ะเรียนเล่นสบายเลยสิลูก น้องไหมทองก็มาเป็นกำลังใจก็วิ่งมาเล่นกับคุณตา เล่นกับคุณตามาให้กำลังใจมาสร้างรอยยิ้มให้นะคะ ให้กำลังใจคุณตาค่ะ ไหมทองมาให้กำลังใจค่ะ แล้วจะเข้าไปไหนล่ะคะ เอาวิ่งเข้าไป ที่ไหนก็น่าวิ่งเล่นทั้งหมดเลย รกก็จะมุดเข้าไปอ่ะ <laughs> ไหมทองทำอะไร เอ้า ไม่ขี่หรอกเหรอ น้องไหมทองไม่ชอบขี่ชิงช้านึกว่าอยากจะขี่ ก็ให้ขึ้นขี่ก็ไม่ยอมอยู่อีก ก็ไม่ยอมขี่ ไม่ยอมขี่ชิงช้า ไหนบอกอยากจะขี่ไปแงนหน้าดูเลยจ๊ะ อยากจะขี่ชิงช้าไปแงนหน้าดูละคะ ฮะ เฮ้ย ไหมทอง ไปอีกละ เข้าป่าอีกแล้วเจ้านี้ ไปวิ่งไปให้กำลังใจคุณตา ไปช่วยตาทำเนาะ น้องไหมทองก็วิ่งตามต้อยต้อยต้อยไปเลย วันนั้นที่ป้าเอาบัวเอาปุ๋ยบัวมาใส่บัวก็กำลังแตกยอดงามนะคะเนี่ย กำลังแตกยอดขึ้นงามเลยเนาะ นี่ไหมทองก็ วิ่งตามคุณตา เออช่วยอยากช่วย
อ่ะมาหน่อยมันนี่ก็ได้
โอ้ยน้องนินนี่ก็อยากจะมาเล่นสวนกับน้อง น้องนินนี่ก็ลุกแล้วลุกมาเล่นสวนกับน้องแล้ว เนี่ย น้องนินนี่ก็อยากมาเล่นสวนกับน้องไหมทองเนาะไปอีละ ละคอยยางมาเด้อ คอยยางมาเด้อ น้องนินนี่ก็ค่อยๆเดินเตาะแตะเตาะแตะมานะคะ นี้ก็ ป้าก็พามาเลาะสวน ดูต้นไม้ต้นไร่ไป อันนี้ก็รกตรงนี้ก็ต้องได้ทำออกนะคะ ต้องได้ดึงหญ้าออกอีก ค่อยๆทำไปนะคะก็ค่อยๆทำไป ให้มันค่อยๆสะอาดไปนะคะ อันนี้เนาะ ดูที่ ดูความน่ารักของน้องไหมทองนะคะก็อยากจะมาช่วยคุณตา อยากจะช่วยคุณตาตลอดเลย ช่วยทำให้เรามีรอยยิ้มนะคะเพราะว่าน้องเขาก็ซุกซนน่ารักตามประสา ค่ะก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆป้าก็ขอฝากไว้กับ วิถีชีวิตบ้านๆการดูแลสวนดูแลบ้านนะคะคุณลุงก็จะทำต่อให้เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ